จะแข่งยังไงดีนะครับดูเนี่ย เราไงจะยืนอยู่ที่นี่
อ่ะ
นะฮะอุปกรณ์พร้อมลูกข่างพร้อมแล้วเราก็จะโยนอันนี้เราอย่าเพิ่งนะเราจะไงเราจะ
อธิบาย
ปลามาใส่
ปาลงไปถึงพื้นไหม
ฝา ไม่ถึงครับ
เหมือนกับตอนต้นรายการเลยนะ
ครับ
ไม่ถึงพื้น
ให้มาอยู่ในนี้
ไม่ถึงพื้นให้อยู่ที่ไหน
อยู่ในฝาครับ
เริ่มเหรอ
ฮะให้อยู่ใน
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ในฝากันเลยครับ
อยู่ในฝานี้
ในฝาเบียร์
ให้มาหมุนเลยครับ
ปาลูกข่างไปแต่ไม่ให้ถึงลูกข่างถึงพื้น
ครับ
ดีขึ้นมา
แล้วก็ ดึงขึ้นมา
ครับ
ให้อยู่ในฝา
แล้วมาอยู่บนฝานี้
ครับผม
มาแข่งได้หรือเปล่าเนี่ยทำได้พูดทำได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ลองดูครับ
ก็ลองดู เอาไงหนึ่งลูกกี่ลูกสองลูกสามลูกกี่ลูก
สี่ลูกครับ
สี่ลูกอย่าลืมนะไม่ใช่มาวางเฉยๆนะมันต้องหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ
โอ้ยเสียงติ้วๆเพราะจัง
ติ้วติ้ว
ดีนี่พูดดี
หมุนแล้วไปไหนครับพาไปไหนฮะ
พาใส่จานครับ
พาไปใส่จานไม่ได้เทนะ
ครับ
ปล่อยลงไปนะให้เขาหมุนติ้วติ้วติ้วต่อนะฮะ
ครับ
แล้วไปลูกที่สอง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองต้องอยู่ในแท่นตลอดนี้นะฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่ไปอยู่หน้าจานนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็วางลงไปสี่ลูกปั๊บ พอละครัง
มาตีระฆังครับ
สำเร็จแล้วพร้อมนะครับกรรมการพร้อมนะครับคุณพระพร้อมนะ
ครับ ครับ
พร้อมนะครับพร้อมไปเอาละครับ โอ้โหเร็ว ลงนะครับ ไปนะครับไปนะครับลูกที่สองนะครับเร็วมากเลยครับแป๊บเดียวมาลงนี่แล้วนะครับโอ้โหดูการแกว่งขาครับหมุนแล้วครับ หมุนแล้วนะครับ นะครับวางแล้วครับ โอ้โหเข้ามาในฝานะฮะท่านผู้ชมลองดูนะฮะเนี่ยเอานะครับสองแล้วนะครับและยังอยู่แบบนิ่งเลยนะตรงนี้ ฝานี่เล็กมากนะครับฝาเบียร์ เอานะครับลงแล้วนะครับ ปั๊บโอ้โห ไปนะครับเร็วนะครับรอบสุดท้ายโอ้โหเก่งจริงๆสุดยอดจริง แม่ รอบสุดท้ายแล้วครับ ปั๊บปั๊บ โอ้โห แล้วคนละครั้งคนละครั้งคนละครั้งแล้วแล้วแล้ว โอ้โห
แหมสุดยอด
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเขาดูฝาดูหน่อยฝานี่เขาจะแนบอยู่ที่ไหนนะมืออยู่ตรงไหนนะเขาจะอยู่ตรงไหนฮะ
สุดยอดเลย กาวเกิลไหมน่ะมีกาวไหม
อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้
มีกาวอยู่ที่มือไหม
อยู่อย่างนี้ เราลองเทียบมาสักลูกหนึ่งเดี๋ยวคุณวัดยืนอย่างนี้เอาฝาไว้หน่อยเอาไว้ที่มือหน่อยฮะ ไหนเทียบยังไงฮะ ลอง
เทียบตรงนี้ครับ
นี่ลองเทียบอย่างนี้แล้วดูสิลอยจากฟ้าวูดแหมะอยู่เนี้ยแล้วก็หมุนติ้วอยู่เงี้ย
แม่นมากเลย
แม่นมาก
แม่นมากไม่มีหลุดเลย
สายตาดีมากเลย
ตอนฝึกใหม่ๆมีไหม
ไม่ได้ฝึกเลยผมไม่เคยฝึกเลย
ถามเขา ตอนฝึกใหม่ๆมีไหมแบบขว้างปั๊บดึงกะดึงมานี่เข้าโป๊ะตอนนี้
ปั๊บ
ได้เฉียว
มีไหม แค่เฉียว
เฉียวก็โดนผมมาสิโธ่
เดินมาทำไมอีกแม่เดินมาพอดีได้จังหวะเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โหต้องถือว่าสุดยอดจริงๆพอใจในผลงานไหมขณะนี้
ก็พอใจครับ
พอใจนะครับเวลาดีมากๆเลยนะครับ51
พอใจ เท่าไหร่คะ
วินาที
ยังไม่ถึงนาทีเลยยังไม่ถึงนาที
เป็นไง
เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอดนะ
เนาะไม่มีหลุดเลยสมาธิดีมาก
การแข่งขันจะแข่งอย่างไร เรา50 วิไม่ถึงนาทีเอาเรื่องเวลาก่อนนะ
ไม่ถึงนาที
ครับ
คือมาระดับนี้เนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ครับ
ต่อเขาหน่อยแล้วกัน
ครับ
เอาสักเท่าไหร่ดีเวลาให้เขา
นาทีครึ่ง
ให้นาทีครึ่งนะ
อุ้ยเพิ่มให้อีกครึ่งนาที
นาทีครึ่งนี่ มหาศาลนะ
ผมว่า2-3 วันมันก็ไม่ได้แล้วครับไอการทิ้งไปแล้วดึงขึ้นมานี้ฮะ ผมกลัวมันจะขว้างหลุดไปเลยเลย
2 วัน เอานะลองดูเดี๋ยวนะให้อีก
เหรอ
เอานาทีครึ่งนาทีครึ่งไอ้นี้เราเนี่ยมันไม่ลงพื้นเลยเนี่ยมันปุ๊บแล้วก็ลอยเลย
ครับ ครับ
ของเขาแหละลงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
แตะพื้น
ลงแล้วไงให้ตักเนี่ย
ครับ
ได้เห็นไหม
ให้ตักไปเถอะตักให้มันหมุนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็แป่ง
ตักขึ้นมาที่ไหน
ขึ้นมาไง
แล้วอะไรรับอะครับฮะหาอะไรรับก็มีจานอยู่ก็ให้
อ๋อ
ไอ้จาน
วางนี่ไง
นี่สุดท้ายใช่ของเขาเป็นฝาเบียร์ใช่ไหม
ให้เป็นช้อนหรือสารพีก็ได้
ของเขา ให้ทัพพี
ให้ใหญ่ให้ใหญ่ใหญ่
ถือไว้ถือไว้
ปาไป
ปั๊บ
แล้วก็เอาเชือกดึงขึ้นมา
เกี่ยวขึ้นมาทัพพีรับ
เอาทัพพีรับ
ช้อนไว้แล้วก็มาทิ้งไว้ที่มาปล่อยที่จาน
เหรออุ้ยตายง่ายจังเลยเนาะ
ดูง่ายง่ายเนาะ
จำนวนคนน่ะ
มีสามคน
สามคนให้กี่คน
เริ่มแรกให้เท่าไหร่
เอาสองคนดีไหม
สองคนก่อนสองคนก่อน
สองคน
สองคน
รอบแรกสองคนนะ
สองคนยังไม่หมดนะ
ครับ
เราละสี่ลูกให้เขากี่ลูก
สองลูกครับ
โอ้เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเห็นไหม
อย่างนี้มีลุ้นอย่างนี้
ต่อเยอะแยะ
พอได้
มีลุ้น
ต่อเยอะแยะ
ลุ้นแล้วพอได้ลุ้นแล้ว
อย่างนี้มีลุ้นแชมป์ลูกข่างด้วย
พอได้ลุ้นแล้ว เวลานาทีครึ่ง
ครับ
นะลงพื้นก็ได้ไม่ลงก็ได้
ครับ
นะไม่ต้องฝาเบียร์นะ
เอาทัพพีตัก
ครับเพตัก
ปีตัก
สองคนนะ
สองแล้วก็สองลูก
สองลูก
สองลูกอีก เอาว่าคนละลูกอ่ะนะทำให้ได้
ถ้าไม่ได้ล่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ก็
เวลาก็ต้องเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะ ลงหรือไม่ลงเหมือนเดิม
ครับ
นะ
สองลูก
สองลูกเหมือนเดิม
สองลูกเหมือนเดิม
แล้วคนล่ะ
คนล่ะ
สามคน
สามคนทัพพีล่ะขยายหน่อยได้ไหม
เป็นจานเลยครับ
โอ้ ทำไมใจถึงอย่างนี้คุณวีระ
นะ
เป็นจานเลย
ให้คุณกล้วยมาหัวเราะหน่อยดิ
คุณวีระ
แม่ โอ้โห หน้าเหี่ยวกันนะลุงเนี่ย
ครับ
ให้เป็นจานเลยตกลงเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
เอาละครับได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ เอาละ เอาละทีละคน เอาออกแกนก่อน ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห อยู่ด้วยกันนะรู้เช่นกัน
นางเอกยังยโสแท้ๆเอ๊ะนางเอกทำไมไม่ไว้ใจเราวะ
นางเอกยังไม่ไว้ใจ อ้าวเขารู้อ่ะเขารู้อ่ะนี่เขาคุยกันอยู่กับเขามาเหมือนกัน ได้ไม่ได้คุณกล้วย
แม่มันนาทีครึ่งใช่ไหมฮะนาทีครึ่งแล้วก็ถ้าครั้งแรกนี่พลาดไปยังได้อีก
นาทีครึ่ง สองลูก ได้ครั้งหนึ่งสามคน
3 คน 3คน
เอาสองลูกเอง
เอาได้เอา
อันนี้ครับ
ได้ค่ะ
โอ้โห
มีเพื่อน
พลังได้มากขึ้น ได้สองไม่ได้หนึ่งคู่แรกครับคู่แรกสอง พร้อม
เดี๋ยวที่พี่เดี๋ยวพันไงอะ
เวลพันยังไม่เป็นเลย
นับหนึ่ง
เฮ้ย จริงๆเลยเชียวโอ้ย
ไหนดูท่าโอเค รอตัวใครตัวมันนะครับรักษาชีวิตได้นะฮะผู้ที่ดูอยู่รอบข้างพร้อมไปเอาละครับ เก็บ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 ตัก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 ให้ได้ตักให้ได้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปไปไปแล้ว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  ตายตาย ตายแน่อย่างนี้ตายแน่ เร็ว เอาสองลูกพอ เอาลูกพอวางไว้นะครับ เอาละครับมาตัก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  ตักเร็ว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  ตักให้ได้ โอ้ ตรงไหนยังไม่รอดแล้ว เอาละครับ นี่ไม่ได้เลยครับคุณหม่ำยังไม่ได้เลย เอาละครับลงแล้วลงแล้ว ไม่ได้เลย ไม่ติดเลย เอาได้เอาได้ เร็ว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 อีกลูกเดียวลูกเดียว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว อะไรแล้ว อะไรแล้วครับอะไรแล้ว เดี๋ยวอะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรแล้วเร็วเร็วอะไรแล้วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เออหม่ำ
นี่ อายเขาบ้างไหมเนี่ย
เล่นไม่ได้นะหม่ำเล่นลูกข่างไม่เป็นเนาะ
เขาสี่ลูกลอยอยู่บนฟ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าฝาข้างบนนะฮะหลังมือตึ๊บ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 คนละครั้งแม่ง
เออ แล้วนิ่มๆนะ
นี่ก็
นี่ของคุณ
นิ่มๆนะ
ไม่หมุนสักลูกเลยนะครับ
บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ริมทะเลเล่นแต่เจ็ตสกีอ่ะ
ใช้จานได้แล้ว
เอาละคราวนี้3 คนเอากระมังมาเลยจานมาเลย
เฮ้ยอันนี้ง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่า
ใช่จานมันเหลี่ยมหนาไม่ได้เอานี่แหละนี่แหละ
ใช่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 
ต้องการ2 ลูกเท่านั้น เอาจานได้นะฮะทัพพีก็ได้เอาจะลงพื้นก็ได้หรือจะลอยฟ้าก็ได้
ตรงนู้นระวังด้วยนะครับ
พร้อม ไปลงแล้วครับ เอาละครับไปแล้วไปแล้วหมดเลยครับไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยตัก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  โอ้โหไม่ได้แล้วครับ เอาละครับมาแล้วไปแล้วครับไม่เหลือเลย เอาละครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับจะได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตักแล้วครับ ตักแล้วครับเอาแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว เร็วเอาละครับต้องการหมุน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  เร็ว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  เร็ว ตักแล้วครับ ไปรอเลย เร็วอีก10แล้วไปลูกๆก่อน เอาละครับตักเลยตักเลย ตักเลยเร็วเร็วไปได้ไปได้ เร็วเร็ว เร็ว ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 ขึ้นเลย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 เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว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  เร็ว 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 10 ไป 9 8 7เร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ย นี่ไม่เห็นเหมือนคุณวีระเขาทำเลย
โอ้ ไม่มีอนาคตเลยนะครับล้มละลาย ขนาดโยนเนี่ยคว้าเนี่ยสองแล้วนะ
ขา ต่อก็แล้วอะไรก็แล้ว
แล้วตักอ่ะเขาก็ค่อยๆอย่างนี้อันนี้ไปนี้มันจะเข้าได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่เคยตักอะอยู่ที่บ้านคนใช้ทั้ง12 คนน่ะ
โอ้ย
คนใช้เราเนี่ยนะ
คนใช้เนี่ยเป็นคนใช้
ตักก็ดูเลยเอาหลงคว้างมาดิ เนี่ย
ท่าทางไม่อยากจะขึ้นมาเลย เอามาวางนี่มาวางนี่มาวางนี่
ทำไมเท่งไม่ตักอ่ะ
พอกันแล้ว
พอแล้วพี่ไอ้นี่ก็ไม่รักษาหน้าเลย
โอ้โหไม่มีอนาคตเลยไม่มีสิทธิ์เลยนะต้องเป็นคนที่ฝึกมาอย่าง
ต้องฝึกมากี่ปีแล้วนะคุณวีระ
มันก็นานๆเล่น
ตั้งแต่เด็ก
ก็เคยเล่นตั้งแต่เด็กเล่นที่พื้นอย่างเงี้ย
โอ้แต่แม่นมากเลย
ก็มาคิดท่า
มาคิดท่าเอาเป็นผู้ที่ท้าเรามาเลยนะไม่ได้อยู่ที่ทางบ้านนะท้าเข้ามาได้นะใครมีความคิดนะฮะได้เก่งๆแบบนี้น่ารักดีแล้วเล่นได้ตลอดนะฮะออกกำลังกายไปได้ด้วยนะใช้ไหวพริบปฏิภาณสมาธิได้ด้วยนะ
ขอบคุณวีระพิทักษ์ศิลป์ค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ